อ่าท่านยุทธนานิมนต์เลย เดี๋ยวผู้ทรงคุณวุฒิท่านจะมีธุระต่อนะ อ่าได้ข่าววันนี้พาพ่อไปส่งไอ้ บ้านเหรอ
ครับ อ้าวทำไมรู้
ทางไทย ฮะ
ครับครับจะไปกลับบุรีรัมย์
อ๋อจนตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อยังอยู่บ้านอยู่ครับยังไม่ไป
อ๋ออ่าโอเคสอบสอบเสร็จแล้วบึงเลยใช่ไหม
ครับครับผม
อ่าโอเคโอเคอ่าท่านยุทธนาด่วนด่วนท่าน
<laughs> ไม่ได้ได้ได้อยู่
ไปไหนแล้วล่ะ เออไม่มีเสียงอ่ะ ท่านยุทธนา
โทษโทษทีครับโยมอาจารย์มองไม่เห็น
อ่าไม่เปิดกล้องอ่านิมนต์นิมนต์เลยด่วนด่วนเลยสรุปสรุปเลยท่าน
เจ เจริญพรโยมอาจารย์ อ่าครับสักครู่เอ้าทำไมอ่ะไม่เป็นไร อ่าสอบป้องกันครับศึกษาการ ปฏิบัตินาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์นะครับ จัดทำโดยพระยุทธนาภานุโนเกตินนะครับ นิสิตปริญญาโทรุ่นที่สิบหกนะครับ หลักสูตรปริญญาพุทธศาสนาบัณฑิตสาขาวิปัสสนาภาวนานะครับ คณะกรรมการการสอบป้องกันสารนิพนธ์ใน ชุดครั้งนี้นะครับอ่า นี่พอดีท่านไม่อยู่นะครับท่านไม่มานะครับ นี่ก็ท่านไม่มานะครับนี่ก็ ขอเจริญพรโยมอาจารย์ดรศาสตราจารย์ดรอุทัยสติมั่นนะครับกรรมการแล้วก็ขอบคุณโยมอาจารย์ อ่า รองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์คุ้มครองครับเป็นที่ปรึกษาสารนิพนธ์ตามติดตลอดนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้ความรู้และความเข้าใจนะครับตามจี้หน่อยนะครับอาจารย์ ก็ ต่อไปก็จะมา ว่าด้วยว่าด้วยเรื่องความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับหลักธรรมที่พระองค์ทรงนำมาสอนบรรดา พุทธศาสนิกชนในทั่วไปมีจำนวนมากครับและมีหลายระดับนา มีหลายเป้าหมายซึ่งหนึ่งในนั้นคือเป็นหลักเป้าหมายคือซึ่งนำมาสู่พระนิพพานหมายถึงสภาวะที่ดับกิเลสกองทุกข์ทั้งปวงหมดสิ้นไปนะครับพ้นจากการมีมาแต่เกิด อันยาวไกลนะครับ สิ่งที่จะทำให้การละกิเลสทั้งปวงได้หมดสิ้นนั้นคือต้องตัดอวิชชาสังโยชน์หรือละอวิชชาสังโยชน์นะครับ ด้วยข้างต้นนี้ครับผู้วิจัยจึงทำการเรื่องใจเรื่องศึกษาการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์นะครับ เพื่อไขความเคลือบแคลงสงสัยในประการต่างๆนะครับ ให้มีความกระชับ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้ เป็นข้อมูลเชิงวิชาการเกื้อกูลเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการ ปฏิบัติพัฒนานะครับ อันจะเป็นประโยชน์ในความก้าวหน้า ของสาธารณชนต่อไปนะครับ ให้เพื่อให้เกิดความรู้แจ้งจริงๆนะครับ และและสามารถบรรลุเป็นพระยบุคคลเบื้องสูงได้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไป จะ เป็น คำถามของงานวิจัยในครั้งนี้นะครับกับผมให้สองคำถามคือศึกษาอวิชชาสังโยชน์ใน พระศาสนาเป็นอย่างไรนะครับ และการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์เป็นอย่างไรนะครับ นี่สองคำถามที่ผมให้ ไว้นะครับ ต่อไปเป็นเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัย ผมให้วัตถุประสงค์ไว้สองข้อคือหนึ่ง เพื่อศึกษาอวิชชาสังโยชน์ในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็สองเพื่อศึกษาการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์นะครับ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับหนึ่งรวบรวมข้อมูล ปฐมภูมิคือจากพระไตรปิฎกถาปกรณ์วิเศษแล้วก็วิสุทธิมรรคนะครับทุติยภูมิก็จากหนังสือตำราบทความวิชาการรวบรวมทั้งงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ เรียบเรียงตรวจสอบความถูกต้องและน่าเชื่อถือของข้อมูลตลอดจนจัดลำดับความเป็นมาและแหล่งที่มาโดยเปรียบเทียบกับคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับ วิเคราะห์ส่งเคราะห์ข้อมูลสรุปตอบปัญหาการวิจัยตรวจสอบความถูกต้อง สมบูรณ์แล้วก็เข้าพบที่ปรึกษาเป็นระยะระยะนะครับ และคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้าน วิจัยเรื่องสังโยชน์นี้เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาตามคำแนะนำของคณะกรรมการคุมสอบสารนิพนธ์และดำเนินงานของบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ ขอบเขตของการวิจัยนะครับอ่าผมมีด้วยกันสองขอบเขตคือหนึ่งได้เอกสารแล้วก็สองคือด้านเนื้อหานะครับ นิยามศัพท์ที่ใช้ในที่ใช้ในการวิจัยนะครับอ่ามีอยู่สาม อย่างนะครับหนึ่งคือการปฏิบัตินาแล้วก็ อวิชชาแล้วก็อวิชชาสังโยชน์นะครับ คือ แล้วก็อวิชชาสังโยชน์ในพุทธศาสนานะครับ อ่าได้แสดง ว่าเป็นมูลเป็นธรรมที่มูลคัด ผูกสัตว์มัดผูกมัดสัตว์ไว้ให้แต่อยู่ในวัฏฏะ ครับ นี้เป็น วัตถุประสงค์ข้อที่แรกนะครับ ก็ นี่คือเป็นวัตถุประสงค์ข้อที่สองคือการปฏิบัติเพื่อละอวิชชาสังโยชน์นะครับ คือ จะทำอย่างไรคือควรกำหนดรู้และกำหนดละควรกำหนดรู้คือหนึ่งรู้ในทุกข์รู้ในสมุทัยในโลกแล้วก็รู้มรรคแล้วก็รู้รู้ใน อดีตรู้ในอนาคตแล้วก็รู้ในอดีตและอนาคตแล้วก็รู้ในปฏิจจสมุปบาทและวิชาจึงเกิดนะครับ นี่ประโยชน์ที่จะได้รับผลของประโยชน์ที่จะได้รับจากการวิจัยนะครับอ่า หนึ่งคือ ทำให้ทราบอวิชชาสังโยชน์ในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็สองก็ทำให้ทราบการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์นะครับผม ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ กับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใจต้องขอกราบพระคุณ พระอาจารย์ประธานกรรมการสอบและประธานกรรมการแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ช่วยดร เอ่อดรอุทัยติมั่นนะครับ ได้คอมเมนต์นิสิตครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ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 ก็นมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ขอโอกาสนะครับ ท่านผู้ช่วยการบดีนะครับ ก็ ประเด็นที่จริง โดยภาพรวมก็ก็ก็ถ้าจะไม่มีอะไร ผิดพลาดนะ แต่พอมาพิจารณารายละเอียดเนี่ยมีอยู่ประเด็นเดียว ที่ที่จะฝากพระอาจารย์ไว้ ถ้าดูในบทคัดย่อพระอาจารย์ใช้คำถูกนะ เอ่อคือข้อวัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์นะครับ อันเนี้ยจะจะจะตรงว่าทำยังไงบ้าง อันเนี้ยตรงตรงประเด็นมาก แต่พอมาดูในบทที่สี่อาจารย์ไม่ได้ใช้คำว่าวิปัสสนาเพื่อละ แต่อาจารย์ใช้คำว่า ความไม่รู้ในทุกในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา มันจะมันจะเป็นมันจะกลับหัวกันครับอาจารย์ถ้าดูหัวข้อนะ เออคือวิปัสสนาภาวนาเพื่อละกับความไม่รู้ในทุกในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา มัน มันเลยเหมือนกับว่าเอออวิชชาสังตกลงเราจะเอาอะไรเป็นเป้าหมายเราถ้าเราเอาละอวิชชาเป็นเป้าหมาย มันก็จะจะถามว่าจะปฏิบัติวิปัสสนายังไงถึงจะละไอ้ความไม่รู้นี้ได้ แต่แต่ถ้าถามว่ามัน มันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะมันเป็นแค่การใช้คำเฉยๆคือในความหมายที่อาจารย์กำลังเสนอในวัตถุประสงค์ที่สองบทที่สามเนี่ยนะครับ ความไม่รู้ในทุกในการปฏิบัติวิปัสสนา คือคือถ้าตั้งชื่อแบบนี้ตรงก็คือก็คือเอ่อใช้คำว่าอะไรดีอวิชชาสังโยชน์ในการปฏิบัติวิปัสสนานี้ก็ก็ก็จะตั้งหัวข้อแบบนี้เลย กับตัวที่สองก็คือ การปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์ว่าด้วยหรือข้อว่าด้วยความไม่รู้ในทุกสมมติแบบนี้นะมันก็จะมันก็จะตรงแต่ละข้อแต่ละข้อตามชื่อเรื่องไปว่าเอ๊ะจะปฏิบัติยังไง ถึงจะละอวิชชาสังโยชน์ข้อที่หนึ่งได้จะปฏิบัติยังไงถึง อวิชชาสังโยชน์ข้อที่สองเพราะมันมีแปดข้อใช่ไหมครับเนี่ยก็คือจะก็จะไล่ตามหัวข้อ แต่พอเราบอกว่าความไม่รู้ในทุกในการปฏิบัติมันก็เลยความไม่รู้ในทุก ในการปฏิบัติวิปัสสนา มัน มันกำลังจะแสดงว่ามันมันทำงานยังไงอะแหละในในความหมายในนี้เอ่อหัวข้อนี้นะอันนี้คือตั้งข้อสังเกตนะครับแต่ตัวอื่นไม่มีอะไรเลยตัวอื่นเนื้อหาก็ก็ค่อนข้างสมบูรณ์หมดเลยนะครับ
เออท่านอาจารย์อุทัยปรับปรับได้เลยท่านอาจารย์อุทัยสมมติว่าสามจุดหนึ่งท่านท่านปรับให้เลยท่านปรับให้เลยได้ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับก็ก็อยากจะใช้คำว่าการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละอวิชชาสังโยชน์ข้อว่าด้วยอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นชื่อไม่งั้นคำ
อ่า
อ๋อโอเค
ว่าอวิชชาสังโยชน์มันจะหายไปครับมันมันเป็นชื่อเรื่องแล้วชื่อหัวข้อ
คือคือเป็นการปฏิบัติวิปัสสนานาเพื่อละสังโยชน์ข้อว่าด้วยไม่รู้ทุกข์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับมันมีแปดข้อเนี่ยข้อความไม่รู้ในทุกข้อข้อว่าด้วยความไม่รู้ในสมุทัยข้อว่าด้วยความไม่รู้ในนิโรธในมรรคในอะไรก็ไล่แต่ละข้อไปเนี่ยตามหัวข้อก็คือย่อยย่อย
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าท่าน
อ่า
แปดข้อออกมาแค่นั้นเองครับ
จะเจริญพรโยมอาจารย์อุทัยก็คือแค่เพิ่มเข้าไปใช่ไหมเพราะว่าผมก็ใส่อยู่สามจุดหนึ่งคือความไม่รู้ในทุกข์ในการปฏิบัตินาแต่แต่ว่าความไม่รู้อวิชชาสังโยชน์ความไม่รู้อวิชชาในทุกข์ในการปฏิบัตินาอย่างนี้เหรอ
ไม่อาจารย์กลับหัวอาจารย์กลับหัวชื่ออาจารย์สลับหัวสลับหางเพราะชื่อชื่อบทของพระอาจารย์เป็นวิปัสสนาภาวนาเพื่อละไงครับ
ได้ ครับผม
อาจารย์ต้องเอาชื่อชื่อใหญ่มาเป็นตัวตั้งก็คือการปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อละ เพื่อละอวิชชาสังโยชน์ข้อว่าด้วยความไม่รู้ในทุกข์อะไรเงี้ยครับอาจารย์นึกออกไหม
อ๋อใส่ ไม่หรอกครับ
มัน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 สลับหัวกัน <laughs> มันสลับข้างกันอยู่
ครับผม โอเค
นะครับ
แล้วแต่ครับผม
แล้วก็ อย่างอื่นก็ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเนื้อในผมว่าน่าจะโอเคอยู่แล้วก็มีนิดเดียวในหน้าสี่สิบสี่แต่ท่านได้ให้ความสำคัญผมไม่แน่ใจคำพูดนี้ต้องระวังคือท่านไม่รู้ท่านไหนอะไรเงี้ยครับก็คือในในหน้าสี่สิบสี่นะขึ้นหัวข้อว่าท่าน
ครับผม อ่า
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตเนี่ยคือเวลาเขาอ่านท่านไหนพระสังคายนาพระสังฆกีติกาจารย์ไม่รู้ใครแบบอะไรเงี้ยคือคำคำว่าท่านเนี่ยมันลองลองปรับคำนิดหนึ่งครับ
ครับผมถ้าในความสำคัญ
หรือเขาจึงหาวิธีว่าพวกเขาในหน้าห้าสิบก็เหมือนกัน
ของ ครับผม
เขาจึงหาวิธีว่าทำอย่างไรจะพ้นจากอันนี้ได้อันนี้มัน มันมันเป็นคำแบบ ก็เลยไม่รู้อ่ะมันมันเป็นคำที่ยกขึ้นเป็นบุรุษสรรพนามที่สามนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าใคร
ครับผม
นะครับมีหลักมีท่านมี ต้องมีข้อปฏิบัติแต่ไม่รู้ ระวังพวกคำขึ้นต้นนิดหนึ่งครับเวลาย่อหน้าปุ๊บแต่ไม่รู้อะไรเงี้ยมันทำไมมันถึงขึ้นต้นแต่ไม่รู้จริงๆมันควรจะเป็นประเด็นขึ้นต้นใหม่ต้องมีข้อปฏิบัติเป็นย่อหน้าอะไรเงี้ยในหน้าหกสิบสองมันมันต้องมีแปลว่ามันต้องมีอะไรล่วงหน้าแล้วก็เป็นคำสั่งอะไรเงี้ยครับแต่อาจารย์ขึ้นย่อหน้าแบบเนี้ยมันผมว่าคำมันมันไม่เหมาะสำหรับการมันไม่ถูกต้องสำหรับการขึ้นย่อหน้าใหม่ครับอันนี้ฝากฝากไปดูพวกคำขึ้นต้นนิดหนึ่งครับผม แล้วก็อย่างอื่นก็โอเคไม่มีอะไรนะครับผมขอบคุณครับ
ผม แล้วก็อาจารย์อาจารย์ช่วยดูตรงนี้หน่อยว่ามัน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 เกินไปหรือเปล่าตรงอ่าวัตถุประสงค์สองข้อไอ้ คำถามงานวิจัยข้างต่อไปสองข้อที่ผมให้ไปมัน ยังไงอาจารย์
ก็ก็ก็เอาวัตถุประสงค์มาเป็นตัวตั้งแล้วก็เปลี่ยนคำเฉยๆครับก็ก็ยึดตามตามวัตถุประสงค์ก็ได้เช่นอวิชชา
อ่า
สังโยชน์ในในคัมภีร์พุทธศาสนาเป็นอย่างไรอันนี้ถูกครับ การปฏิบัติเพื่อละสังโยชน์โอเคถูกแล้วครับอาจารย์ไม่มีอะไร
ไม่ใช่อาจารย์ในหัวข้อ สี่จุดสอง ครับ
เอาเหรอ
คำเสนอแนะครั้งต่อไป
อ๋อข้อเสนอข้อเสนอแนะ เอ่อข้อเสนอแนะเชิงนโยบายใช่ไหมเออใช่อันนี้ก็จะเหมือนกันคือ
ครับผม
ปัญหาคือเรื่องเชิงนโยบายนี่แหละพอเราไปเขียนผลการศึกษามันจะไม่เป็นอ๋อ จึงเป็นสิ่งสำคัญพุทธบริษัทควรนำไปใช้ใช่ไหม
คือ ข้อเสนอแนะครั้งต่อไปเลยครับ ซึ่ง สี่จุดสองจุดสอง ครับ สองข้อ
เอ่ออันนี้ อันนี้ได้อยู่
ได้นะครับ
การละอวิชชาสังโยชน์ของพระอริยบุคคลในใน
แต่ละขั้น
แต่ละชั้นแต่ละขั้น
แต่ละ
อาจจะภาษาอาจจะไม่อันนี้นี่การละสังโยชน์ ในการเจริญวิปัสสนาในการเจริญวิปัสสนา อาจจะไม่ต้องลงถึงอริยบุคคลก็ได้ครับเอ่ออาจจะแค่นั้นก็พอ
ครับ
การละอวิชชาสังโยชน์เอ่อในปัจจุบันโอ้ของพระอริยะโอ้ในยุคปัจจุบันโอ้นี่อันนี้อันนี้ไม่ควร
ไม่ควร
ยิ่งไม่รู้ว่าใครเป็นอริยะนี่นะครับของพระอริยะในยุคปัจจุบันอันนี้
และอาจารย์วัตถุประสงค์ไอ้ข้อแรกครับคือการละอวิชชาสังโยชน์ของพระบุคคลแต่ละขั้นคือตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเลยในการเจริญวิปัสสนาอาจารย์เห็นว่าสมควรที่จะเป็น เนื้อเรื่องในการเสนอครั้งต่อไปหรือเปล่า
ที่จริงเนี่ยมันควรจะเอาผลการศึกษาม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 าขยายความต่อนะว่าเราศึกษาเรื่องอวิชชาสังโยชน์ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะเอาเรื่องอวิชชาสังโยชน์ที่เราได้อย่างนี้เอาไปไปนี้ต่อ เอ๊ะเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าของอริยบุคคลแต่ละชั้น เอ่อที่จริงเวลาเราเขียนอ่าของของอ่า อาจจะในการเจริญวิปัสสนาในในในคัมภีร์พุทธศาสนาแบบกว้างๆไปก็ได้อาจารย์ไม่ต้องแต่เวลาไปศึกษาพวกเนี้ย มันมันจะต้องไปลงในรายละเอียดพวกนั้นอยู่แล้วแหละมันเป็นวัตถุประสงค์ไม่ต้องบอกว่าของอริยบุคคลแต่ละขั้นหรอกเอาเรื่องใหญ่ๆเลยว่า ในในในการที่ปรากฏในคัมภีร์พุทธศาสนาเถรวาทหรือใน อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับไม่ไม่ให้ให้มันแตกต่างจากเดิมไปหน่อย ไม่ต้องผมว่าไม่ต้องใส่อริยบุคคลอ่ะ
ไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็พูดถึงเรื่องของแนวปฏิบัติของการละอวิชชาสังโยชน์ของสำนักปฏิบัติธรรมในประเทศไทยในปัจจุบันอะไรอย่างนี้ก็ได้ ว่ามีวิธีมีมีมีการสอนยังไงอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับข้อที่
อาจารย์อาจารย์ขออนุญาตครับ อวิชชาสังโยชน์ตัวสุดท้ายคืออรหันต์ถ้าเราไปเจาะจงตัวนั้นนะแล้วก็เราต้องมาหน่อยว่าคนคนนั้นเป็นอรหันต์ และอาจารย์ไม่อันตรายเหรอครับ
ข้อไหน
สมมติอาจารย์ที่อาจารย์เสนอมาสักครู่นี้ครับ
ว่า
ว่าให้อ่าให้อะไรนะ ให้
ไม่มีไม่ไม่มีเรื่องพระอรหันต์เลยนะผมบอกว่าไปศึกษาแนวแนวแนวการปฏิบัติอวิชชาสังโยชน์ของสำนักปฏิบัติธรรม
อ๋อ อ๋อ
แนวแนวการสอนในแนวการสอนเกี่ยวเรื่องอวิชชาสังโยชน์ของสำนักปฏิบัติธรรมในประเทศไทยอะไรเงี้ยนะในในปัจจุบัน
ไป ไปศึกษาไม่ใช่ไปดูการละของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่เป็นการแนวปฏิบัติการสอนวิธีการละอะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อ ครับผม
วิชาสังโยชน์อะไรเงี้ยครับของสำนักปฏิบัติธรรมว่าสิ่งที่เขาสอนอยู่เนี่ยมันสอดรับกับในคัมภีร์ไหมอะไรเงี้ยคัมภีร์ว่าไว้แบบนี้แต่ที่สอนอยู่ในปัจจุบันเป็นยังไงอะไรมีเทคนิคมีวิธีการมีกระบวนการสื่อการสอนยังไงอะไรเงี้ยก็ยังได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณท่าน ผู้ช่วยอาจารย์ดรอุทัยสติมั่นมากนะครับ ท่านยุทธนา
ครับผม
ท่านไปปรับไอ้ไอ้สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสามใหม่นะก็คือปรับปรับกันว่าการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาเพื่อละอวิชชา สังโยชน์นะครับว่าด้วยการไม่รู้ทุกข์ ว่าด้วยการไม่รู้สมุทัยว่าด้วยการไม่รู้นิโรธว่าด้วยการไม่รู้รู้มรรคเนี่ยก็คือกลับกันกลับกันนะ
ครับผม
ทุกทุกอ่าทุกทุกหัวข้อทั้งแปดหัวข้อเลยนะ
ครับผม
อ่าโอเคโอเคอ่า
โอเคครับ โอเคครับผม
อ่าครับผม
ครับ
อ่าต่อไปก็ท่านธวัชชัยนะครับเป็นเป็นท่านสุดท้ายแล้วนะวันนี้ ท่านธวัชชัยพร้อมไหมครับ
อ่า พร้อมแล้วอาจารย์
อ่าท่านอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ เอ่อ present สักห้าทีครับกราบนิมนต์ครับมีมีมี PowerPoint ไหม
มีมีอาจารย์อ่า
อ่าไม่มีก็อ่าเปิด PowerPoint เลยครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับเป็นชีทครับเป็นชีทครับ
อ่าไม่มีก็ไม่มีก็อ่านผลการวิจัยเลยครับอ่านผลการวิจัยพบว่าเลยอ่ะอ่า
ได้ฮะ
นิมนต์นิมนต์
ได้ได้
อ่านิมนต์ครับ
เจริญพรอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์
อะไรนะ
ดรอุทัยสติมั่น
ไหน
อาจารย์ธานีอาจารย์
ปิดตรงไหน
วิโรจน์นะครับกับผมพระธวัชชัยธนวัฒโน
ตรงนี้ใช่ไหม
ขอดำเนินการเลยนะครับความเป็น เรื่องเนื้อเรื่องของผมคือการศึกษาการเจริญกรรมฐานแบบสมถะปุพพังคมนายครับ ความเป็นมาของและความสำคัญของปัญหานะคือพวกศาสนาเป็นศาสตร์ที่มุ่งต่อต่อปัญหาที่ว่าทำอย่างไรเข้า
ท่านท่านท่านไปผลการวิจัยพบว่าเลยท่านอ่าสรุปสรุปเลยในบทคัดย่อภาษาไทยอ่านบทคัดย่อภาษาไทยเลยท่าน
โอเคฮะ สรุปนะได้ได้ได้ คัดย่อนะ
อ่าบทคัดย่อบทคัดย่ออ่าอ่า หน้ากออ่ะหน้ากออ่ะ
ฮะ สารานิพนธ์นี้วัดมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาสองประการคือเพื่อ